รีวิวเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สาย 21V 6000W ตัดหญ้าตัดกิ่งสบายแรงไม่ต้องง้อน้ำมัน ป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูง สวัสดีชาวสวนทุกท่าน วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในตอนนี้นั่นก็คือเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้า 21V 6000W ตัวนี้แหละครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องตัดหญ้าที่ใช้งานง่ายเบาแรงและประหยัดเวลาตามมาดูรีวิวนี้กันเลยครับ ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้า กำลังไฟ 21V 6000W ฟังก์ชัน ตัดหญ้า ตัดกิ่ง ประเภทแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออน น้ำหนัก เบาพกพาสะดวก ข้อดี ใช้งานง่ายไม่ต้องผสมน้ำมัน แรงบิดสูงตัดหญ้าได้เร็ว แบตเตอรี่อึด ดีไซน์ทันสมัย รีวิวโดยละเอียด ดีไซน์และวัสดุ รูปลักษณ์ ตัวเครื่องออกแบบมาให้ใช้งานง่ายน้ำหนักเบาจับกระชับมือ วัสดุ ทำจากวัสดุคุณภาพดีทนทานต่อการใช้งาน ใบมีดคมกริบสามารถตัดหญ้าและกิ่งไม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพการทำงาน กำลังแรง ด้วยกำลังไฟ 21V 6000W ทำให้เครื่องตัดหญ้าตัวนี้มีแรงบิดสูงตัดหญ้าได้เร็วและสะอาด แบตเตอรี่อึด แบตเตอรี่ลิเธียมไอให้กำลังงานต่อเนื่องยาวนานทำงานได้นานโดยไม่ต้องชาร์จบ่อย ปรับความเร็วได้ สามารถปรับความเร็วในการทำงานได้ตามต้องการเหมาะกับงานตัดหญ้าหลากหลายประเภท ตัดกิ่งไม้ได้ นอกจากจะตัดหญ้าได้แล้วยังสามารถตัดกิ่งไม้ขนาดเล็กได้อีกด้วย ความสะดวกสบายในการใช้งาน ใช้งานง่าย เพียงแค่กดปุ่มเดียวก็สามารถใช้งานได้ทันที เบาและพกพาสะดวก น้ำหนักเบาทำให้ใช้งานได้นานโดยไม่เมื่อยล้า เสียงรบกวนน้อย ทำงานได้เงียบไม่รบกวนเพื่อนบ้าน ข้อดีเพิ่มเติม ปลอดภัย มีระบบป้องกันความร้อนเกินและระบบตัดไฟอัตโนมัติ บำรุงรักษาง่าย ไม่ต้องเสียเวลาในการผสมน้ำมัน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ปล่อยควันเสีย สรุป เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สาย 21V 6000W ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่กำลังมองหาเครื่องตัดหญ้าที่ใช้งานง่ายมีประสิทธิภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยกำลังแรงและแบตเตอรี่ที่อึดทำให้การดูแลสวนของคุณเป็นเรื่องง่ายและสนุกมากขึ้น